คุณผู้ชมน้ำพริกปากท้องจ้า จัดโปรไม่ถึงพันนะจ้า1,000 บาททอน 10 บาทค่ะ 990 คุณได้ไป 4 กระปุกเลยนะคะสำหรับน้ำพริกปากท้องก็แน่นอนเราการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วอะค่ะ โปรนี้นะคะเรายังจัดต่อเนื่องสั่งซื้อสินค้าก็ 1214 ทุกออเดอร์ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน สามารถเลือกบริการเก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะ
ครับนี่ครับความอร่อยเด็ดถึงเครื่องแบบต้นตำรับของน้ำพริกปากท้องนะครับมาจากวัตถุดิบที่คัดสรรคุณภาพปลาช่อนตามตำรับของอำเภอวิเศษชัยชาญบ้านเกิดของพี่เอ ไชยานะครับเนื้อแน่นรสชาติหวานมันไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ทั้ง3รสผ่านกรรมวิธีการปรุงที่พิถีพิถันใส่ใจในสุขภาพด้วยการไล่น้ำมัน2ขั้นตอนนะครับทั้งสลัดและอบจนกรอบนอกฉ่ำในแกะเนื้อปลาเน้นๆไร้ก้างนะครับคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรที่ผ่านการคั่วอบกับเนื้อปลาจนได้น้ำพริกรสจัดจ้านนะครับจะกินแบบราดข้าวกินคู่ไข่เจียวไข่ต้มกินคู่กับผักต้มผักสลัดได้หมดเลยหรือว่าจะใส่ในยำหรือส้มตำก็ได้ครับ
ทุกออเดอร์ 1214 เลยนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ ส่วนปากท้องต้องรู้วันนี้นะคะ ดูแล้วรวยๆ จะพาไปดูอาชีพทำเงิน เขาขายหมูกรอบปลดหนี้ให้กับแม่ แบบนี้แบบนี้ลูกค้าเต็มเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครเป็นพี่น้องมุสลิมค่ะ เมนูฮาลาลค่ะ จานด่วนที่ร้านฮาบีบีค่ะ ขายที่ไหนอย่างไร ตามดูกันต่อได้เลยค่ะ
ครับ